ชาวไทยที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ที่เกิดก่อนวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับทางรัฐบาลนี่ก็ได้มีการประกาศรายชื่อของผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วนะครับ ว่าใครผ่านหรือไม่ผ่าน ผ่านอะไรหรือครับ ผ่านที่จะรับเงินหมื่นนั่นเองครับ ใครที่ผ่านนะครับ ก็เงินนั้นก็จะโอนมาในบัญชีนะครับภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ โดยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปตรวจสอบดูกันได้นะครับว่าในแอปทางรัฐที่เราลงทะเบียนนั้นว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ถ้าเกิดว่าผ่านแล้วเราก็ต้องไปผูกพร้อมเพย์โดยเขากำหนดผูกพร้อมเพย์ก่อนภายในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา แล้วใครที่ไม่ทันที่จะไปผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารภายในวันดังกล่าวแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะไปผูกวันอื่นได้ แต่ว่าเงินที่จะโอนเข้ามาในบัญชีของผู้สูงอายุนั้นก็ในเดือนถัดไปนั่นเองครับ โดยทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะโอนเงินเข้ามาในบัญชีธนาคารทั้งหมด สาม รอบด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ โดยเงินเนี่ยรอบแรกเนี่ยจะเข้ามาภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับ หลายคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าคนที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุที่อายุไม่ถึง หกสิบ ปี มีโอกาสที่จะได้เงินหมื่นที่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐหรือไม่อย่างไรคำตอบก็คือนะครับตอนนี้ยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของรัฐบาลเองก็มีการประกาศนะครับว่าคนที่อายุไม่ถึง หกสิบ ปี โดยจะโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับภายในเดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายนนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผู้ชมครับ แต่ว่ารอบนี้หรือว่าเฟสที่สองนี้นะครับทางรัฐบาลเขาจะโอนเงินให้กับผู้สูงอายุจำนวน สาม ล้านคนทั่วประเทศกันก่อนนะครับคุณผู้ชมนี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับอย่างน้อยก็สามารถที่จะไปใช้สอยซื้อสินค้าไป บรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกหลานได้ในระดับหนึ่งนะครับผู้ชมครับในส่วนของท่านอื่นๆนะครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐก็ต้องรอการประกาศจากกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่โดยคนที่จะลงทะเบียนใหม่เนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มของคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้นี่ยังไม่ได้มีการระบุอย่างชัดเจนอีกนะครับว่าจะมีการลงทะเบียนใหม่นะครับเพียงแต่ที่ทางภาครัฐได้นำเสนอหรือว่าได้แจ้งแจ้งกับพี่น้องประชาชนมาเนี่ยก็คือคนที่อายุไม่ถึง หกสิบ ปี แต่ว่าได้มีการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนี่โดยจะโอนเงินภายในเดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายนที่จะมาถึงนี้นั่นเองครับ